สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่จากค่าย CMT ค่ะ ตัวนี้เป็นผานไถผานบุกเบิกจากค่าย CMT MTD หนึ่งห้าสามศูนย์ วาย นะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกสามใบยี่สิบสี่นะคะ ตัวโครงผานยาวค่ะ หรือว่าใช้โครงผานสี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโครงยาวโครงผานสี่นะคะ เป็นผานสามใบยี่สิบสี่จากค่าย CMT ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีน้ำเงินนะคะ ปกติแล้วหน้าร้าน มักจะสต็อกสีส้มไว้ แต่ว่าตัวนี้ตัวพิเศษเลยค่ะ คุณลูกค้าสั่งสีน้ำเงินไว้นะคะ นี่ค่ะ เอ็ม ที ดี หนึ่งห้าสามศูนย์ วาย นะคะ ตัวนี้ค่ะ ขนาดผานนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนค่ะ น้ำหนักพวงนี้ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ พวงนี้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ตัวหน้างานอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ไถแทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับผานบุกเบิกจากค่าย CMT อยู่ค่ะ ตัวนี้จับน็อตหกนะคะ ตัวลูกปืนค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ มีจุดอัดจระบีนะคะ สินค้าจากค่าย CMT ค่ะ เป็นใบโบรอนนะคะ ตัวนี้นะ CMT แท้แน่นอนยันหัวน็อตเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถจากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้เป็นผานสามใบยี่สิบสี่นะคะ โครงผานสี่ค่ะ หรือว่าโครงผานยาวนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะ มองหากันอยู่สอบถามได้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับผานบุกเบิกสามยี่สิบสี่จากค่าย CMT นะคะ หรือว่าจะมองหารุ่นอื่นๆก็สอบถามได้นะคะ สามยี่สิบสอง สามยี่สิบสี่ สามยี่สิบหก นะคะ สี่ยี่สิบสอง สี่ยี่สิบสี่ สี่ยี่สิบหก ห้ายี่สิบหก ห้ายี่สิบแปด นะคะ สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะสำหรับผานไถจากค่าย CMT นะคะ ส่วนพวงนี้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ใส่แทรกเตอร์นะคะ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าจะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ พวงนี้ปิ่นลืมแจ้งราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับพวงนี้นะ ผานสามใบยี่สิบสี่ใช้คานยาวนะคะ เป็นผานสามใบยี่สิบสี่โครงผานสี่นะคะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามทางซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ